สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim Review สำหรับวันนี้นะเราจะมารีวิวจอ moniter Acer รุ่น SA220Q นะ BBIX 75Hz นะขนาด 21.5 นิ้วแบบไร้ขอบกันครับ มาเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยครับ พอเพื่อนๆเปิดกล่องออกมานะก็จะเจอกับโฟมแบบนี้ครับ เราก็ดึงโฟมออกมาจากกล่องได้เลยครับ ก็จะเจอกับอุปกรณ์อยู่บนโฟมแบบนี้นะ แต่เพื่อนๆต้องระวังนะ อย่าดึงออกผิดด้าน ไม่งั้นอุปกรณ์ที่ใส่มามันจะตกร่วงได้ครับ เขาก็จะมีคู่มือบอกให้หลายๆภาษานะ รวมถึงภาษาไทยอยู่ด้วยครับ แล้วก็มีสาย VGA ให้ครับ ถัดมานะก็จะเป็นปลั๊กไฟแล้วก็อะแดปเตอร์ครับผม แล้วเขาก็จะแถมสาย HDMI นะให้มาด้วย ความยาวก็น่าจะประมาณ 1 เมตรครับ แล้วแต่เราเลือกเลยนะว่าจะต่อสายไหน ตัวนี้นะก็จะเป็นฐานรองจอนะครับ แล้วก็จะเป็นข้อต่อฐานกับจอครับ เมื่อเอาทั้งสองนะมาเสียบเข้าหากัน ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ เราก็เพียงหมุนน็อตนะตรงฐานหมุนตามเข็มนาฬิกานะ มันก็จะแน่นๆแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดโฟมออกมานะ ก็จะเจอเป็นตัวจอของเราครับ จะเป็นจอแบบไร้ขอบแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะก็จะมีปุ่มเปิดปิด และก็ปุ่มเอาไว้ปรับสีปรับแสงครับ ส่วนด้านหลังนะก็จะมีตัวโลโก้ใหญ่ๆนะอยู่ด้านบนซ้ายแบบนี้ครับ และด้านล่างซ้ายนะก็จะเป็นข้อมูลของตัวจอครับ และด้านล่างขวาก็จะเป็นรูเสียบต่างๆนะครับ รูตรงนี้นะสามารถเอาสายลำโพงนะหรือว่าหูฟังเนี่ยมาต่อมาฟังได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อที่ตัวเคสคอม ต่อไปนะเราก็จะเอาตัวจอนะมาประกอบกับขาตั้งแบบนี้ กดลงไปให้มันลงล็อกนะ ทีนี้มันก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ อันนี้นะผมก็เอาไปทดสอบทดลองนะ ลองเปิดภาพเปิดไฟล์วิดีโอนะให้ชัดระดับ 4K ภาพก็ออกมาชัดแจ่มแจ๋วระดับ Full HD นะตามความละเอียดสูงสุดของหน้าจอนี้ ตัวจอนะก็สามารถปรับโยกองศาหน้าจอนะโยกขึ้นโยกลงนะเราก็สามารถกดนะโดยจับฐานให้แน่น แล้วก็โยกตรงตัว body ได้เลยครับสำหรับหน้าจอ Acer รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือการรีวิวจอมอนิเตอร์นะของ Acer ขนาด 21.5 นิ้วแบบไร้ขอบครับ ตัวนี้ราคาคุ้มมากครับสำหรับใช้งานทั่วไป ทางแบรนด์นะเขาก็รับประกันให้ 3 ปีเลยนะครับ สามารถเคลมกับทางศูนย์ Acer ได้ทั่วประเทศเลยสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ร้านนี้นะผมหามาให้นะ ราคาจะถูกกว่าชาวบ้านครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ตามรับชมครับ